สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข้าวตู KTxTarot จากแอป aduang กันอีกแล้วนะคะ กับเดือนพฤศจิกายนนี้ในการจัดอันดับดวงทั้ง 12 ราศีนะคะ มาดูสิคะว่าดวงราศีของคุณเนี่ยจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ในเดือนนี้กันนะคะ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 12 กันก่อนเลยนะคะ อันดับที่ 12 นะคะ ได้แก่ ราศีมีนค่ะ โอ้ ราศีมีนนะคะ เนื่องจากว่าคุณได้ไพ่ประจำเดือนเดือนนี้นะคะ เป็นไพ่5ดาบนะคะ 5 ดาบยังไม่พอนะคะ เรื่องงานยังไปประกบกับ 5 ไม้อีกนะคะ เดือนนี้วุ่นวายมากในเรื่องของงานนะคะทำงานกับทีมงานมีความแบบจุกจิกกวนใจไม่เข้าใจกันนะคะ มีเรื่องให้ปวดหัวตลอด เรียกว่าเป็นหนึ่งเดือนที่ขอให้คำจำกัดความว่าไม่อยากจะรับรู้อะไรอีกแล้วนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ มาสู่อันดับที่ 11 นะคะ อันดับที่ 11 เนี่ยจะเป็นของราศีกุมค่ะ ราศีกุมอย่างที่เขาตูบอกนะคะ จะต้องกุมมือกุมใจกันไว้เลยนะคะ เพราะว่าไพ่ตรงกลางคุณได้ไพ่2เหรียญ จริงๆ2เหรียญไม่ใช่ไพ่ไม่ดีนะคะ แต่ไพ่ล้อมรอบนี่มีทั้ง 10 ดาบ มีทั้ง 8 ดาบนะคะ ไพ่มันเยอะมากเลยนะคะ ก็คือคุณเจอปัญหารุมเยอะนะคะ คุณต้องพยายามประคับประคองชีวิตหลายด้านมากเลยนะคะ ราศีกุม งานก็หนัก เงินก็เครียด ความรักก็ไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าคุณยังสามารถที่จะประคองชีวิตได้อยู่นะคะ แต่มีนี่คือแบบไม่รับรู้แล้วนะคะ คุณก็เลยได้เลื่อนนะคะ จากอันดับ 12 กลับมาสู่อันดับที่ 11 เจอเรื่องหนักแต่ยังประคองชีวิตได้อยู่ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมค่ะ ส่วนอันดับที่ 10 นะคะ อันดับที่ 10 เป็นของชาวราศีกรกฎ กรกฎทำไมอยู่อันดับที่ 10 ล่ะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่5ถ้วยนะคะ 5 ถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ของความผิดหวังโดยเฉพาะเลยก็คือคนที่กำลังหวังในเรื่องของการงานนะคะ รองานใหม่ รอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คุณเจอคู่แข่งเยอะมากนะคะ ทำให้การแข่งขันนี้เนี่ยมันไม่เป็นไปอย่างที่หวังนะคะ หวังเรื่องเงิน เงินที่รอคอยอยู่ มันก็ดูเหมือนจะได้ไม่เท่ากับที่หวังไว้นะคะ มันก็เป็นหนึ่งเดือนที่เหมือนกับความคาดหวังมันไม่ประสบความสำเร็จเป็นหนึ่งเดือนที่ต้องผิดหวังเยอะหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ ส่วนอันดับที่ 9 นะคะ อันดับที่ 9 เป็นของราศีของตัวเองนะคะ ก็คือราศีพฤษภ ฉันละเศร้าจริงๆเลยนะคะ ราศีพฤษภได้ 5 เหรียญนะคะ Five coins เนี่ยบอกแล้วว่ามันเป็นไพ่แบบไพ่เลข 5 มันคือการแบบขาดอะอยู่ครึ่งๆกลางๆนะคะ ทีนี้ปัญหาที่มันหนักก็คือปัญหาเรื่องเงิน เพราะว่าดันไปได้ 5 เหรียญประกบกับแฮงแมนไปอีกนะคะ ก็คือเงินเดือนนี้นี่คือฝืดแบบโอ้โหเอาน้ำมันหล่อลื่นขนาดไหนก็ลื่นไม่ไหวเลยนะคะ คือไปต่อไม่ไหวเลย คือมันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วด้วยว่าตั้งแต่เริ่มอาจจะตั้งแต่ปลายเดือนตุลาเลยที่รู้สึกว่าแบบ เงินเดือนพฤศจิกาเนี่ยน่าจะแบบหนักหนาสาหัสเข็นไม่ไหวไม่รู้จะต้องพึ่งใครนะคะ ก็อยู่ในช่วงของการแฮงตัวเองนะคะ <laughs> ก็คือแขวนตัวเองเอาไว้นิ่งๆ ไม่อยากทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เรื่องเงินค่อนข้างหนักใจมากสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ไปต่อกันที่ราศีอันดับที่ 8 นะคะ อันดับที่ 8 เป็นของชาวราศีเมถุนค่ะ เมถุนค่ะ ตรงกลางคุณได้ไพ่2ดาบ 2 ดาบ เดือนนี้เป็นเดือนของการชั่งใจ ตัดสินใจ ลังเลใจเอาไงดีวะกับชีวิตตอนนี้ ความรักจะไปต่อได้ไหมนะคะ เรื่องงานก็ เปลี่ยนงานดีไหมนะ หรือไม่เปลี่ยนดี เอ๊ะหรือว่าทำยังไงดีนะคะ ราศีเมถุนมันก็จะแบบมีความเครียดเรื่องงานค่อนข้างเยอะ คือมันเครียดจนแบบหาทางออกไม่ได้อะคุณก็ยังไม่สามารถจะตัดสินใจได้ด้วยนะคะ อาจจะต้องทนรับกับปัญหานี้ไปก่อนเนาะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ อันดับที่ 7 เป็นของราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์เนี่ยจริงๆเนี่ยไพ่ตรงกลางคุณเป็นไพ่เดทแต่อย่างที่ตูบอกเขาตูไม่เคยมองไพ่เดทเป็นไพ่ที่สาหัสถ้ามันไม่ได้ประกบคู่กับไพ่อื่นที่หนักพอกันนะคะไพ่เดทสำหรับราศีสิงห์สิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงคุณในเดือนนี้มากๆนั่นคือเรื่องของงานค่ะ มีโอกาสที่สุดท้ายแล้วคุณจะไม่ไปต่อกับงานเดิม ลาออกจากงานบ้างขอเปลี่ยนงานบ้างเพราะมันประกบคู่กับไพ่ที่แบบสุดท้ายแล้วคุณไม่ทำงานนี้ต่อแล้วอะขอเดินแบบ มันเหมือนถึงจุดที่แบบ8ถ้วยใช่ไหม8ถ้วยกับไพ่เดทมันก็เลยกลายเป็นว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเดินออกจากงานนี้สักทีอยู่ไปกับงานหนักเงินน้อยเจ้านายก็บ่นเพื่อนร่วมงานก็ไม่ดีอ่ะไม่มีอะไรดีแล้วก็โอเคถึงเวลาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ อันดับที่ 6 คือไพ่ของชาวราศีกันย์นะคะอ่ะกันเนี่ยได้ไพ่3เหรียญนะคะ3เหรียญในเรื่องของงานของราศีกันเดือนนี้เป็น1เดือนที่คุณมีโอกาสในเรื่องของการไป present งานที่ดีแต่ทำงานส่วนใหญ่ต้องแบบทำงาน overnight ตลอดนอนก็ดึกนะคะแต่ทำงานตัวคนเดียวเนี่ยดีอยู่นะคะทีนี้เนี่ยทำไมถึงยังอยู่ที่อันดับที่6เพราะว่าเรื่องของสุขภาพค่อนข้างเด่นนะคะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจออุบัติเหตุจากการปีนป่ายนะคะหกตกจากที่สูงหกล้มต้มของแล้วแบบตะปูตามโดนค้อนทุบอะไรประมาณนี้นะคะก็คือระวังในเรื่องของสุขภาพเนาะเรื่องอื่นไม่ได้หนักมากแต่สุขภาพต้องทำใจนิดนึงนะคะว่าต้องมีความระมัดระวังในการใช้ชีวิตจะเดินจะเหินจะไปไหนอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะโอเคมาสู่อันดับที่5ค่ะ อันดับที่ 5 เป็นของชาวราศีตุลนะคะไพ่ของราศีตุลเนี่ยได้ไพ่10 ไม้ จริงๆถือเป็นไพ่หนักทำไมอยู่ในโซนดวงดี เพราะว่าดันได้ไพ่ Wheel of Fortune ในไพ่ของเรื่องการเงิน ก็คืองานหนักจริงนะคะ งานหนักงานเครียดจริง แต่คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภแบบสูงมากนะคะ คือเรียกว่าได้โชคลาภกันแบบหนักๆเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยได้เลื่อนขึ้นมานะคะ อยู่ในอันดับของราศีดวงดีนะคะสำหรับราศีตุลค่ะ มาถึงอันดับที่ 4 กันบ้างนะคะ อันดับที่4เนี่ยเป็นของชาวราศีพิจิกนะคะ ซึ่งพิจิกเนี่ยได้ไพ่8 ไม้นะคะ 8 ไม้นี้ต้องบอกว่าดีมากกับคนที่ทำงานที่เป็นฟรีแลนซ์ด้านเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะคะ เกี่ยวกับศิลปะงานครีเอทีฟงาน art ต่างๆ งานเข้าแบบงานรุมแบบ รุมมาตุ้มสุดๆเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คนที่ทำงานเกี่ยวกับฟรีแลนซ์นะคะ งานฟรีแลนซ์ต่างๆเนี่ยจะทำเงินต้องทำเงินได้ดีมากขึ้น คืองานคุณหนักมากเลยนะคะ งานนี้แบบว่าคืองานด่วนทั้งนั้นนะคะ งานส่วนใหญ่แบบขอด่วนๆขอไวๆขอเร็วๆ เจอคนมาชอบก็เจอแบบปุ๊บปั๊บก็เข้ามาชอบเข้ามาจีบอยากจะขอเป็นแฟนเลย คือทุกอย่างในชีวิตช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยค่ะของชาวราศีพิจิกด้วยเนาะพิจิกในพฤศจิกาเนี่ยนะคะซ้อนในซ้อนอีกทีหนึ่งคือทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็ว คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่แบบไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีก็เกิดขึ้นนะคะปุ๊บปั๊บรับโชคเนาะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ อันดับ 3 กันก่อนเลยนะคะ อันดับที่ 3 คือชาวราศีธนูค่ะ ธนูได้ไพ่9เหรียญนะคะ เฟื่องฟู อู้ฟูเป็นไปอย่างทุกอย่างเป็นอย่างที่หวังนะคะ ชีวิตเนี่ยดีในเรื่องอะไรบ้างนะคะ งานกับเงินคุณได้ 2 ไม้กับ 3 ไม้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่กำลังจะมองหาการหารายได้เสริมที่เพิ่มมากขึ้น ถามว่างานประจำดีไหม งานประจำดีมากนะคะ เงินงานประจำเนี่ยดีอยู่แล้ว คือคุณมีเงินใช้จ่ายได้แบบใช้ซื้อความสุขได้เต็มที่อ่ะ แต่มันยังไม่พอ มันยังไม่พอ จุดนี้มันรู้สึกแบบอยากจะลองวางแผนซิ เอ๊ะ ทำงานเสริมอะไรดี หาลู่ทางการทำเงินอะไรเสริมดีนะอะไรเงี้ย ความรักก็ดี ความรักก็เต็มไปด้วยตัวเลือก มีแต่คนเข้ามาชอบ มีแต่คนเข้ามาจีบนะคะ แหม อะไรจะน่าอิจฉาขนาดนี้นะคะเนี่ย ราศีอันดับที่ 2 เขามารอแล้วนะคะ กับชาวราศีเมษค่ะ ราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนคุมเกมนะคะ Queen of Wands ในเดือนนี้คือทุกอย่างฉันคุมอยู่ ฉันแบบเอาอยู่ทุกอย่างนะคะ เงินเป็นไปอย่างที่หวัง เป็นไปอย่างที่แผนการวางคาดไว้นะคะ เรื่องงานก็บริหารงานก็ดี ทำงานก็ดี มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องในที่ทำงาน หรือจะเป็นรุ่นพี่ในที่ทำงาน มีแต่คนคอยช่วยเหลือนะคะ เรื่องนี้คือเรียกว่าทุกอย่างแบบอยู่ในกำมือ อยู่ในอุ้งมือเราแล้วนะคะ ชีวิตเป็นไปอย่างที่ control ไว้เนาะสำหรับราศีเมษนะคะ ชาวราศีอันดับที่1ของเรานะคะก็คือราศีมังกรนั่นเองค่ะมังกรทำไมถึงเป็นชาวราศีที่โชคดีที่สุดในเดือนนี้นะคะเพราะว่า คุณได้ไพ่ The World เมื่อกี้เขาอะชีวิตอยู่ในกำมืออันนี้คือโลกทั้งใบเลยนะคะอยู่ในมือเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครที่กำลังรอคอยการโปรโมทนะคะ อยากจะพูดใจจะขาดว่าได้แน่นอนนะคะว่าเป็นไพ่ The World กับไพ่ The Temperance การเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมากๆใครกำลังรอการไปดูงานต่างประเทศนะคะการได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะการไปทำงานต่างประเทศก็ได้อีกนะคะบริษัทต่างชาติก็ได้คุณมีเกณฑ์มากๆเกณฑ์สูงมากที่คุณจะได้อย่างที่หวังไว้นะคะได้เรื่องงานยังไม่พอเรื่องเงินยังดีอีกเพราะไพ่ The World มีเกณฑ์มากๆในเรื่องของโชคลาภนะคะจะถูกหวยรวยเบยกันแล้วเรามั้งคะเดือนนี้นะคะสำหรับราศีมังกรนะคะงานก็ดีเงินก็เด่นโอ้ยอะไรก็เป็นอย่างที่หวังคนมีคู่ความรักต่างๆก็เจอคนที่ถูกใจตรงสเปคนะคะดีขนาดนี้ก็ได้รับตำแหน่งคนโชคดีอันดับหนึ่งของเดือนนี้ไปเลยค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะถ้าคุณมีความเครียดด้านอื่นนะคะคุณก็สามารถจะกลับมาดูคอนเทนต์อื่นๆนะคะในเรื่องของการดูดวงแล้วนะคะใครมีปัญหาอะไรอยากจะคอมเมนต์อะไรนะคะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง aduang ของเรากันด้วยนะคะแต่ว่าใครกันที่อย่างราศีอะไรกันบ้างเนี่ยกุมกับมีนอย่างนี้ปัญหามันเยอะมากนะคะพี่หมอคะหนูต้องการตัวช่วยนะคะสามารถไปหาตัวช่วยเพิ่มได้นะคะที่แอป aduang ค่ะพิมพ์ A ตัวเล็กตามด้วยดวงเป็นภาษาไทยนะคะโหลดได้ที่ iOS แล้วก็ Android นะคะที่นั่นจะมีนักพยากรณ์มากกว่า 3,000 ชีวิตนะคะรวมถึงข้าวตูนะคะก็จะเป็น KTxTarot นะคะมีทั้ง Pick a Card ดูดวงส่วนตัวฝากคำถามหรือว่าจะเป็นไลฟ์สดนะคะก็มีกันทุกวันทุกเวลาเลยนะคะก็อย่าลืมนะคะไปโหลดแอปกันมาด้วยแล้วก็อย่าลืม Subscribe YouTube ของเรากันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่เมื่อโชคชะตาต้องการนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เหี้ยอะไรวะ
วันนี้แกเป็นอะไรวะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
ไม่รู้อ่ะหงุดหงิดอ่ะหน่วงๆท้องแปลก
เมนจะมาปะเนี่ย
เออว่ะ แม่งรอบมาพรุ่งนี้ว่ะ แก เพราะว่าไพ่ประจำวันแอปเนี้ยแม่นมากเลยเว้ย
เฮ้ยไหนลองดูดิ แอปนี้ปะ
เออ
ฉันได้ไพ่ King of Swords ว่ะแก แล้วแกได้อะไรอ่ะ
Queen of Cup ว่ะ